สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคาอีกแล้วนะครับเกมลดราคาเพิ่งอัพคลิปไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็ยังมีอีกหลายๆค่ายเลยนะฮะร่วมใจกันลดราคาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรที่ลดราคากันบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเกมใหม่ก็มีมาแล้วนะฮะ Nintendo Switch Sport นะครับก็ถ้าใครสนใจเกมกีฬานะฮะ แต่เกมนี้เล่นได้เฉพาะเกมที่มันถอดจอยได้นะ Nintendo Switch Lite เล่นไม่ได้นะครับ อ่า เป็นเกมรวมกีฬาต่างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวว่าเราไปดูเกมลดราคากันดีกว่านะฮะ ตอนนี้มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ไอเทม โอ้โห เพิ่มมาอีกประมาณ สองร้อย กว่าเกม ใช่ไหม เมื่อวานมี หนึ่งพันห้าร้อย <coughs> ขออภัยนะฮะเกมแรก Among Us นะครับ ลดราคานะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันมีอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ ที่ผมเล่นดูนะครับ มีตกแต่งตัวละคร มีสกินอะไรต่างๆแล้วนะครับ ที่มาลดราคานะครับ Scott Pilgrim นะครับ สี่จุดเก้าศูนย์ นะฮะ ยังลดราคาอยู่ Just Dance สองพันยี่สิบสอง นะครับ Cooking Simulator หนึ่งจุดเก้าเก้า นะฮะ Assassin's Creed ก็ยังลดราคาอยู่ใครชอบเกมต่อยมวยนะครับ Real Boxing ทู นะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า ประมาณ หกสิบ กว่าบาทใช่ไหม Monopoly เกมกระดานนะครับ เกมเศรษฐีนะครับ Cozy Grove รู้สึกว่าจะมีอัปเดตใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนปกด้วยนะครับ Hades เฮดิส นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกเกมนี้รู้สึกว่าเขาสนุกกันมากเลยเกมนี้ ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบหกจุดสองสี่ นะครับ เกมเข้าชิง of the Year ด้วยนะครับ เกมนี้เกมอินดี้นะ Dragon Quest Builder ทู นะฮะ เหลืออีกสี่วันนะครับ เกมดูดวิญญาณนะครับ Star Wars Knights Old Republic นะครับ ลดราคา สิบเอ็ดจุดสองสี่ นะครับ Mario Rabbids Kingdom Battle นะครับ Monster Hunter Rise นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหลืออีกสิบหกวัน อีกยาวนานเลยฮะ Lego Jurassic World นะฮะ เจ็ดจุดเก้าเก้า สองร้อยกว่าบาท Mortal Kombat สิบเอ็ด นะฮะ สิบ เหลืออีกเก้าวันนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Street Fighter ครบรอบ สามสิบ ปี สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะ สิบหก วันนะครับ Assassin's Creed The Odyssey The Ezio Ezio โทษที Collection นะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับ Bugsnax เกมผจญภัยใช่ไหม เป็นสัตว์แมลงนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นเกมมาใหม่นะ Lego Undercover Lego City นะครับ ลดราคาอยู่ Rayman Legends Overcooked ทู ก็ลดราคานะ นี่ชุด bundle นะ สิบสองจุดหนึ่งสอง US นะครับ Lego World นะครับ Diablo ทู Resurrected นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า US นะครับ เกมนี้ก็มีหลายท่าน บอกว่าสนุกนะ Overcooked All You Can Eat มารวมภาคหนึ่งภาคสองและ ดี แอล ซี ต่างๆนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Dead by Daylight ลดราคา รู้สึกว่าเมื่อกี้มีการอัปเดตนะ ผมอัปเดตไปเกือบสองชั่วโมงเลยใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือนะ เปลี่ยนปกเป็นปกนี้เลยนะฮะ ปกนี้เลย เปลี่ยนปกใหม่เลยนะฮะ ก็ไม่รู้มีอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นนะ น่าจะมีการแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ Assassin's Creed สาม นะครับ อันนี้ก็จะได้ อ่า ภาค Revelation อีกหนึ่งภาคนะครับ Lego The Incredible แปดจุดเก้าเก้า Lego Marvel Super Hero นะครับ ภาคหนึ่ง สิบเก้าจุดเก้าเก้า Overwatch ก็ลดราคานะฮะ รู้สึกว่า Overwatch สอง เขาจะเปิดให้เล่นแบบเบต้า แบบทดลองเล่นใช่ไหม ภาคหนึ่งก็เลยลดราคานะ แต่ว่าถ้าซื้อแบบ digital download นะฮะ Overwatch ภาคหนึ่งนี้จะได้ อ่า ออนไลน์ฟรี สาม เดือนนะครับ ของ Nintendo ออนไลน์เขาบังคับให้ฟรีๆเลย ถ้าซื้อแบบลดราคาเนี่ย ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ยังมีคนเล่นอยู่ไหม แต่ว่าก็มีคนเล่นอยู่นะ ที่ผมเข้าไปเล่นเรื่อยๆนะ Don't Starve นะครับ ภาคแรกนะฮะ สี่จุดเก้าเก้า Crysis Trilogy สามจุดสี่ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า นะฮะ Immortal Fenyx Rising เกมนี้ผมก็มีรีวิวไปในที่ช่องผมแล้วนะครับ พูดแทบลิ้นพันเลยนะ นี่ Diablo อีกหนึ่งภาคนะครับ ภาคสามใช่ไหมขีดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้เล่นสักภาคเลยนะ ก็บอกสนุกกันนะครับ Resident Evil สี่ ลดทุกภาคเลยนะ ของ Capcom นะฮะ นำ Resident Evil มาลดทุกภาคเลย ภาคสี่ ภาคห้า หก ภาคศูนย์ ภาคหนึ่ง Remake นะครับ แล้วก็ Revelation หนึ่ง Revelation สอง นะครับ ลดราคานะฮะ นี่ คลาทีนะครับ รถของวอลดิสนีย์ใช่ไหมลดราคา สไปโรมังกร ม่วงนะครับ มาดูกันว่า ค่ายนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ค่ายนี้ก็เป็นของ Activision นะครับ ค่ายดังๆก็เกมดังๆก็จะมีอะไรอะนี่เลย Crash Bandicoot สี่ นะครับลดราคา ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Tony Hawk นะครับ หนึ่งและสองนะครับลดราคา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า Crash Bandicoot Encyclogy นะครับ ภาคมัดรวมภาคหนึ่ง สอง สามนะฮะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ Crash Team Racing Nitro Fuel เกมนี้ก็ผมรีวิวไปแล้วนะ เป็นเกม อืม คู่แข่งของ Mario Kart นะครับ เกมรถแข่งนะ สนุกดีนะครับ Activision ก็ลดราคาอยู่นะ Diablo Monster Story ทู นะครับ และอีกหนึ่งค่ายนะที่ลดราคาก็ Square Enix เลยนะครับ ค่ายดังๆที่ลดเพิ่มนะครับ Final Fantasy ใครเป็นแฟนเกมของ Final Fantasy นะฮะ ก็ลดราคาแล้วภาค เจ็ด เหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ภาค สิบ เหลือ สิบจุดสี่เก้า นะครับ ภาค เก้า สิ ไม่ใช่ภาค สิบ ภาค สิบ จะเป็นภาคนี้ สิบ มี สิบทับหนึ่ง สิบทับสอง ด้วยนะฮะ เอช ดี Remaster ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ เขาบอกว่าเกมนี้ดีนะ ภาค แปด ก็ลดราคาเหลือ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Dragon Quest แบบ แปด บิตนะฮะ ภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมซื้อภาค สอง ไปภาคเดียวนะ ยังเล่นไม่จบเลย ยังไม่ได้รีวิวด้วยนะฮะ Final Fantasy สิบสอง ครับ The Zodiac นะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ Neo The World Ends With You ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Star Ocean นะครับ Legend of Mana Collection of Mana นะครับ World of Final Fantasy Maximum Maxima นะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เกมนี้คล้ายๆกับโปเกมอนนะ ถ้าใครชอบจับ อ่า monster มาต่อสู้กันนะครับ เกมนี้ ผมเล่นบน พี เอส Vita นะ แต่ยังไม่มี ดี แอล ซี เลย ไอ้นี่คือภาครวม ดี แอล ซี ทั้งหมดเลยนะ I am Setsuna นะครับ Saga Fortnite Oninaki นะครับ Romancing Saga ก็ลดเกือบทุกภาคเลยนะฮะ Chocobo Mystery Dungeon นะครับ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ Final สิบห้า ภาค Pocket Edition เอช ดี นะฮะ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เกมนี้ก็ย่อมาจากภาค สิบห้า นะฮะ ย่อมาเป็นตัวแบบมินินะฮะ ก็เล่นกันทดแทนกันได้ในเรื่องก็คล้ายๆกันแต่ว่าภาพจะไม่เหมือนกันนะครับ Balan Wonderworld นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ อ่ะ ของ Square Enix ก็ลดราคาแล้วนะ Capcom ลดราคา Ubisoft ลดราคา อ่า อะไรอีกนะ หลายๆค่ายอะลดราคา ของ Lego ก็ลดราคาอยู่นะครับ Dragon Dogma นะครับ ลดราคา ถ้าใครสนใจก็ลองหามาดู Monster Rancher หนึ่งและสอง ดี เอ็กซ์ เป็น Monster Farm ใช่ไหม ภาคหนึ่งและสองอ่ะ เขามาทำแบบมัดรวมนะฮะ ขายบนเครื่อง Nintendo Switch ก็ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ US Lego Ninja เจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ อ่ะ อีกค่ายหนึ่งก็ Marvelous นี่แหละนะฮะ เกมปลูกผักนะครับ Rune Factory โฟร์ นะครับ Nexomon เกมนี้รู้สึกว่าจะมีภาษาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้เล่นเลย มีสองภาคที่ขายอยู่นะฮะ Devil May Cry นะครับ Resident Evil หก นะครับ Dead Cells ก็ลดราคาแล้วนะฮะ สิบสี่จุดเก้าเก้า เกมนี้ก็เป็นที่หมายตาของหลายๆท่านนะ บอกว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน Story of Season Pioneer Olive Town นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เกมปลูกผักเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของทุกภาคเลยนะ มาลงให้กับ Nintendo Switch นะ เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยนะ แต่ Friend of Mineral Town นั่นเป็นภาครีเมคใช่ไหม Resident Evil Revelation ภาคหนึ่งนี่ก็สนุกอยู่นะ Resident Evil ห้า นะฮะ Just Cape ลดราคานะครับ อืม มีหลากหลายเกมเลยนะฮะ Escape Lootland Toot Up นะครับ ลดราคา Crash Bandicoot โฟร์ นะครับ Alien Isolation เกมนี้ก็วิ่งหนี Alien นะครับ วิ่งหลบเหมือนว่าถูกไล่ล่าระทึกขวัญเกมเนี้ย ถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นดู Story of Season Friend of Mineral Town นะครับ เป็นเกมที่รีเมคมาจาก อ่า Harvest Moon Friend of Mineral Town ของ Game Boy นะครับ ก็มันจะคล้ายๆกับ Harvest Moon Back to Nature แหละ Street Fighter Ultra ทู นะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า Star Wars นี่รู้สึกว่าจะลดหลายภาคเลยนะครับ Starlink Battle for of Atlas นะครับ No More Hero ภาคหนึ่งภาคสองลดราคานะ Touch Light ภาคสองลดราคา สี่จุดเก้าเก้า นะครับ Darkest Dungeon ชุด bundle นะครับ สิบห้าจุดเก้าเก้า แต่ถ้าชุดธรรมดาจะ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Waifu Impact เกมนี้ คล้ายๆนินจานมนะ แต่ไม่ใช่ จะมีสาวๆมาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ยิงปืนฉีดน้ำกันนะครับ เกมเพิ่งมาใหม่เลยลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดสองสี่ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นดูนะ Scrabble Lumo Alice Arise ใช่ไหม Onimusha Warlords Fatal Frame นะครับ เกมถ่ายรูปผีนะครับ แล้วรับบทเป็นผู้หญิงสาว เดินเข้าไปถ่ายรูปให้ติดวิญญาณ Dynasty Warrior แปด นะครับ สองจุดเจ็ด สอง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า US เหลืออีกเก้าวันนะครับ ซากุนะ เกมปลูกผัก ต่อสู้ไปด้วยนะครับ Power Ranger Atelier ใช่ไหม Lesa Yonder เกมนี้ก็เป็นเกมปลูกผัก Open World อีกหนึ่งเกมนะครับ Ghost and Goblin Blackman เป็นเกมเกี่ยวกับอ่า ต้องเลือก ไม่ใช่เกมแอคชั่นนะเป็นเกมต้องเลือกอ่ะ เป็นเกมคล้ายๆเกมภาษา นะครับ ต้องเลือกสถานการณ์ และทิศทางก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ No More Hero ภาคสองนะครับ ลดราคา Resident Evil Zero เหลืออีกสิบหกวันนะฮะ Sport Party เกมนี้ก็เกมกีฬาอีกหนึ่งเกมนะครับ มันรวมหลายๆภาค หลายๆ หลายๆ เกมนะครับ The Last Campfire นะครับ เกมนี้ก็ สนุกอยู่นะ ห้าจุดเก้าเก้า US นะครับ Nexomon นี่ภาคนี้เป็นภาคใหม่เลยนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ใหม่กว่าภาคแรกที่ที่ ด้านบนนะครับ State of Mind หนึ่งจุดเก้าเก้า เกมอะไรลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จาก สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ BlazBlue Cross Tag Battle นะครับ เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมซื้อไปแล้วเนี่ย แต่โหลดมาเล่นไปปุ๊บมันเด้งออก ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ต้องอัปเดตอะไรหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มไง ผมก็เลยไม่ได้เล่นไม่ได้รีวิวอะไรเลย เป็นหนึ่งเกมที่ซื้อมาแล้วก็มันเด้งออกผมก็เสีย เวลาก็เลยลบออกซะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเป็นกันหรือเปล่านะครับ Hop เกมนี้ สามจุดเก้าเก้า นะครับ ผจญภัยเกมนี้สนุกนะ มีรีวิวบนเครื่องผมแล้ว บนบนช่องผมแล้วนะฮะ ก็ลองไปดูดูได้นะฮะ เด็กจะใส่ฮู้ดแดงแล้วก็แขนกลนะครับ Red Wing เกม อ่า อะไรนะ เครื่องบินใช่ไหม ถ้าใครชอบเกมเครื่องบินยิงกันก็ ลองหามาเล่นดู นะครับ เกมตกปลา สี่จุดเก้าเก้า นะครับ New Super Lucky Tail นะครับ เป็นเกม อ่า เจ้า จิ้งจอกตัวสีส้มนะครับ น่าจะประจนภัยคล้ายๆกับ Mario Odyssey อะไรประมาณนั้น เหลือ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะฮะ นี่ Backman อีกหนึ่งภาคนะครับ Ocean Heart เกม คล้ายๆ Zelda เลยใช่ไหม แต่เขาบอกกันนะครับ มีอีกหลากหลายเกมเลยฮะ ที่ลดราคานะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปเลือกหากันที่ โซน US นะครับ Eshop Eshop โซน US Cat Quest เกมนี้มีภาษาไทยนะ ลดแค่ภาคแรกภาคเดียวภาคสองไม่ลด ผมเช็คดูแล้ว ทัชไลท์สามเหลือ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ อืม Millionaire เกมเศรษฐีใช่ไหม Collection of Mana นะครับ นี่ Darkest Dungeon แบบไม่มี ดี แอล ซี นะ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ Shelter Raid สามจุดเจ็ดสี่ US นะครับ ก็มีเกม มากมายหลากหลายที่ลดราคานะครับ World Lumber เกมหนอนยิงกันนะครับ แล้วก็ Mark of the Ninja Remaster กันก็ แคนนอย สอง หกจุดสี่เก้า US Vampire นะฮะ เกมนี้ หลาย ยูทูบเบอร์หลายคนเอาไปรีวิว เอาไป สตรีม บนช่อง YouTube แล้วนะฮะ สิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ก็ มีเกมที่น่าสนใจเยอะเลยนะฮะ Fairy Tail ก็ลดราคานะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะครับ เกมลดราคาถูกๆนะครับ ตัดสินใจดูก่อนว่าจะ ซื้อ ดีหรือเปล่านะครับ ไปดูที่ อ่า ตัวอย่าง ในช่องผมก็ได้นะฮะ หรือช่องอื่นๆก็มีนะครับ Dead by Daylight ชุด Ultimate Edition สี่จุดเก้าเก้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และ ดี แอล ซี ก็ลดนะ ถ้าใครซื้อมาแล้วก็อย่าลืมนะ ดี แอล ซี ลดราคาอยู่นะครับ ของ Dead by Daylight Ocean Horn สอง นะครับ เกมนี้ก็ให้อารมณ์กับ Zelda Breath of the Wild นะ แต่ เวลาอาจจะ น้อยกว่านิดนึงนะครับ ก็ ให้อารมณ์ประมาณนั้น นั่นก็เป็นเกมลดราคา ที่เราแนะนำให้ท่านได้ดูกันนะครับ ก็มีอีกหลากหลายเกมนะที่ น่าสนใจ เดี๋ยวยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่โซน US นะ ผมจะเอา ให้ดูประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่ เกมลดราคา เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกเกมหนึ่งนี่ข้างล่างจะมี Warrior Oshi Orochi Ultimate สี่นะครับ แนวมูโซเหมือนกัน ลด สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ นี่เกมตกปลาก็มีมาแล้วนะ Fishing Star World Tour นะครับ ต้องใช้ไอ้จอแยกนะครับ อืม Lost Sphear โอ้เกมเยอะแยะเลยอะ ลดราคาครั้งเนี้ย คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ลอง ดู เกมดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ กระเป๋าตังค์ฉีกแน่นอนสิ้นเดือนนี้ Ocean Horn ภาคแรกก็ลดราคานะครับ Old Boy นะครับ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ โอ้เกมเยอะเลยทีเดียวนะครับ ที่ลดราคา ไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมขายดีประจำรอบนี้ก่อนนะครับ เกมขายดี ที่ติดอันดับ สามสิบ อันดับของ US นะครับ อ่า เกมมาใหม่เลยนะฮะ Nintendo Switch Sport นะครับ อันดับสองก็จะเป็น Kirby and the Forgotten Land นะครับ อันดับสามก็จะเป็น Lego Star Wars นะครับ อันดับสี่ Mario Kart แปด อันดับห้า Star Wars Force นะครับ อันดับหก Minecraft อันดับเจ็ด Pokemon Legends Arceus อันดับแปด Skyrim อันดับเก้า Don't Starve Together อันดับสิบ Mario Party Superstar อันดับสิบเอ็ด Super Smash Bros อันดับสิบสอง Animal Crossing อันดับสิบสาม Cuphead อันดับสิบสี่ Stardew Valley อันดับสิบห้า Star Wars Lego ชุด Bundle นะฮะ อันดับสิบหก Among Us อันดับสิบเจ็ด The Little Nightmare ภาคแรก อันดับสิบแปด Quake อันดับสิบเก้า The Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันดับยี่สิบ Lego Harry Potter อันดับยี่สิบเอ็ด Scott Pilgrim นะครับ อันดับยี่สิบสอง Overcooked ทู อันดับยี่สิบสาม Naruto Storm Trilogy ภาคหนึ่ง สอง สาม รวมกันนะฮะ อันดับยี่สิบสี่ ก็ Sonic Mania อันดับยี่สิบห้า Just Dance สองพันยี่สิบสอง อันดับยี่สิบหก Cooking Simulator อันดับ ยี่สิบเจ็ด Chrono Cross นะครับ อันดับ ยี่สิบแปด Zelda ตกลงมาเยอะเลยนะ อันดับ ยี่สิบเก้า Sonic Force อันดับ สามสิบ The House of the Dead นะครับ นั่นก็เป็นเกมที่ขายดีประจำสัปดาห์ประจำรอบนี้นะ อ่ะ อันว่าถ้าใครชื่นชอบเกมลดราคาก็ลองเข้าไปหาซื้อนะฮะ มีหลากหลายเกมที่น่าสนใจอยู่นะครับ มีเกมดีๆทั้งนั้นเลย สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ถึงพัน sub นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ